สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามข่าวสารของฟุตบอลไทยก็คงจะพูดถึงควันหลงของทีมชาติกันหน่อยหลังจากเดินทางกลับมาเราเอาชนะไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันขาดลอยสถานการณ์ก็คลายความกดดันโอกาสลุ้นเข้ารอบเปิดกว้างอีกครั้งหนึ่งแต่ที่ผมมองว่าเป็นเรื่องดีมากกว่าก็คือความมั่นใจของนักเตะและแนวทางการทำทีมแบบที่ผมเคยเห็นอิชิเป็นตอนมารับงานคุมทีมชาติใหม่ๆมันกลับมาอีกครั้งเห็นถึงความดุดันตอนที่นักเตะไม่มีบอลก็พยายามขยับเดินเข้าหาคู่ต่อสู้เพื่อจะไปแย่งฟุตบอลเอากลับมาเป็นของตัวเองเพื่อทำเกมรุกรวมถึงการเล่นที่ไม่ซับซ้อนแต่มีประสิทธิภาพเอาจริงเกมกับไต้หวันก็อาจจะเป็นเพียงแมตช์หนึ่งที่คู่ต่อสู้เนี่ยก็เปิดแลกกับเราด้วยทำให้เราสามารถเล่นได้ตามแบบที่ตัวเองต้องการและก็เป็นสไตล์ที่นักบอลไทยชอบเพียงแต่ว่าการรักษามาตรฐานแล้วก็เวลาเจอคู่ต่อสู้ที่รับลึกก็คงจะเป็นโจทย์ที่อิชิต้องพยายามทลายกำแพงความหลากหลายในเกมรุกให้ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยนะครับว่าถ้ายังสามารถทำได้ต่อไปฟุตบอลของทีมไทยจะไม่น่าเบื่อแน่นอนนั่นก็คือความขยันและความดุดันในการพยายามเข้าไปแย่งบอลจากคู่ต่อสู้เพียงแต่ในหัวข้อของการ pressing เนี่ยก็ต้องไปดูว่าจังหวะจากโคนของทีมคู่แข่งเขาจะรับมือได้ดีแค่ไหนซึ่งเราเองก็ต้องมีความเข้มข้นเพียงพอถ้าไล่ไม่จนก็ต้องถอยกลับมาตั้งรับให้ทันเพียงแต่ผมมองว่าถ้าเกิดเล่นด้วยฟอร์มแบบนี้การเจอกับศรีลังกาหรือเติร์กเมนิสถานเชื่อว่าก็ไม่ยากเกินไปที่เราจะสามารถเอาชนะได้ทั้ง2เกมฉะนั้นถ้าเกิดดูจากตารางคะแนนนะครับไทยเราก็ถือว่ากุมความได้เปรียบในมือพอสมควรเพียงแต่เราจะพลาดไม่ได้ถ้าเกิดชนะทั้ง2นัดไม่ต้องคุยกับใครเข้ารอบสุดท้ายทันทีโดยไม่ต้องมาพะวงเรื่องของผลต่างประตูได้เสียเพราะว่าตอนนี้ด้วยการที่เติร์กเมนิสถานทำแต้มหล่นกับศรีลังกาผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมันทำให้กลุ่มนี้เนี่ยสถานการณ์ที่จะวัดกันด้วยคะแนนมีความเป็นไปได้มากกว่า head to head ยกตัวอย่างให้เข้าใจกันและเห็นภาพนะครับอย่างแมตช์หน้าเราไปเยือนศรีลังกาเกิดสมมติว่าเราสะดุดดันแพ้ขึ้นมาเนี่ยก็จะหยุดที่9คะแนนศรีลังกาก็จะมี9แต้มเท่าเราคราวนี้ต้องไปดูว่าผลต่างที่ยิงประตูมันห่างกันแค่ไหนเพราะว่าเกมแรกเราชนะศรีลังกา 1-0 ถ้าเกิดว่าเราแพ้ 1-2 แพ้ 0-1 จะว่าไปงานก็อาจจะยากขึ้นแต่โอกาสในการเข้ารอบก็ยังเปิดกว้างอยู่ดีแม้ว่าอีกหนึ่งคู่สมมติเติร์กเมนิสถานสามารถเก็บ3คะแนนกับไต้หวันอย่างไม่มีปัญหาเราจะกลับมาเล่นที่ราชมังแล้วเจอกับเติร์กเราก็ต้องบังคับชนะเติร์กให้ได้ซึ่งก่อนจะเจอกับเติร์กถ้าเราแพ้จะอยู่ที่9คะแนนสมมติเติร์กชนะเขาจะมี12คะแนนถ้าเราชนะเติร์กได้ในเกมสุดท้ายเราจะมี13คะแนนก็จะแซงเติร์กเป็นแชมป์กลุ่มอยู่ดีหรือแม้แต่ต้องวัดประตูได้เสียกับศรีลังกาผมจะมองว่าเราก็ยังมีความได้เปรียบเพราะผมยังเชื่อลึกๆว่าทั้งเติร์กเมนิสถานและก็ศรีลังกาไม่น่าจะยิงไชนีสไทเปหรือไต้หวันได้เกินเหมือนที่เราทำได้ในแมตช์ที่แล้วแต่ตรงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเดี๋ยวสถานการณ์ใกล้ๆวันแข่งเราอาจจะได้เห็นกันอีกทีนึงส่วนอีก choice หนึ่งกรณีที่เราแพ้ศรีลังกาในเกมหน้าตรงนี้อาจจะยุ่งหน่อยนะครับเพราะว่าเราอาจต้องชนะเติร์กเกิน3ประตูเลยเพื่อที่จะมีอันดับในการวัดมินิลีกออกมาดีที่สุดเพราะว่าแต้มมันจะจบที่ทั้งไทยศรีลังกาและเติร์กเมนิสถานเนี่ยมี12คะแนนเท่ากันเพราะเชื่อว่าทั้งศรีลังกาแล้วก็เติร์กก็คงไม่น่ามีใครพลาดในการเก็บ3คะแนนกับทางไชนีสไทเปเพียงแต่ว่าจะยิงตุนได้เยอะเหมือนที่ไทยทำได้หรือเปล่าอันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ขณะที่ตอนนี้อันดับโลกหรือว่า FIFA Ranking บทสรุปออกมามันกลายเป็นว่าเราอยู่อันดับที่ 97 ของโลกนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการคำนวณเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 95 เหตุผลก็เนื่องมาจากอีก 2 ทีมอย่างโกเตมาลาและก็อิเควทอเรียลกินีดันทำผลงานได้ดีในการแข่งขันรอบปฏิทินเหมือนกันซึ่งโกเตมาลาเนี่ยเอาชนะเอลซัลวาดอร์ในคัดบอลโลกโซนอเมริกาเหนือส่วนอิเควทอเรียลกินีก็เสมอกับไลบีเรียทำให้เรามี 1,235.37 คะแนนแต่แม้อันดับจะไม่ได้ขึ้นไปตามเป้าหมายจากที่คาดการเอาไว้แต่ก็ขยับ ranking ได้ถึง 4 อันดับเลยส่วนเมื่อวานครับหลังจากนักเตะเดินทางมาถึงไทยประมาณสัก 5:30 นช่วงเย็นนะครับอิชิก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าการเตรียมงานหลังจากนี้ก็จะดูผลงานของนักบอลในสนามแล้วก็ประเมินแต่ละคนโดยเฉพาะที่อยู่ในขุมกำลัง2เกมที่ลงเล่นและทำได้ตามเป้าหมายเกือบจะสมบูรณ์ก็ต้องไปเก็บรายละเอียดและก็พยายามปรับปรุงแก้ไขให้มากขึ้นสถานการณ์อย่างนี้อย่างที่ทราบกันนะครับก็คือต้องมีแค่ทีมเดียวในกลุ่มที่จะได้ไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายก็จะพยายามทำให้ได้ส่วนที่ยิงเกมเยือนได้มากกว่าเกมเหย้าเป็นเพราะว่าเจอกันครั้งที่2เนี่ยวิเคราะห์มาอย่างละเอียดแล้วแล้วก็ไต้หวันเองเนี่ยพยายามจะดันเกมสูงทำให้มีพื้นที่หลังลายเกมรับให้ทีมไทยได้โจมตีส่วนไทม์ไลน์ในการเตรียมงานรอบหน้าก็มีเวลาไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าปฏิทินฟีฟ่าก็คือตั้งแต่ 10 ถึง 18 พฤศจิกายนถ้าจะรวมตัวกันก็คือได้วันที่ 10 นั่นหมายความว่าเราจะมีเวลาประมาณ 2-3 วันเพื่อซ้อมแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายก่อนจะอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์หลังจากนั้นครับจะเดินทางไปศรีลังกาเพื่อลงแข่งขันในวันที่ 18 พฤศจิกายนต่อไปคราวนี้ไปดูทางฝั่งของไต้หวันกันบ้างนะครับระส่ำพอสมควรเลยสถานการณ์แพ้ 4 เกมรวดตกรอบไปแน่นอนแล้วล่าสุดกุนซืออย่างหัวเจ๋อหมิงที่เพิ่งจะคุมทีมเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นเริ่มตั้งแต่นัดแรกที่แพ้ให้กับอินโดนีเซียในการอุ่นเครื่อง 0-6 และก็บุกมาแพ้ไทย 0-2 เล่นในบ้านแพ้ไปอีก 1-6 กลายเป็นว่าเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์แบบเผ็ดร้อนเลยนะครับว่าขอลาออกจากตำแหน่งหลังจากที่สมาคมฟุตบอลของทางไต้หวันเนี่ยไม่ได้ support เขามากพอและตัวเขาเองก็อาจจะไม่เก่งพอด้วยคือปัญหาของไต้หวันเนี่ยมีมาตั้งแต่ก่อนเกมไทยแล้วครับอย่างที่บอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมเลยมาเยือนไทยผู้เล่นที่ลงทะเบียนสามารถส่งได้ 23 คนก็มา 21 คนเตรียมเสื้อสีน้ำเงินเสื้อขาวมาแต่มีกางเกงเพียงแค่สีน้ำเงินสุดท้ายมาเจอกับทีมไทยก็น่าจะรู้นะครับว่าต้องใส่ชุดสีขาวเพราะว่าชุดเหย้าของไทยเป็นสีน้ำเงินหาข้อตกลงกันไปข้อตกลงกันมากลายเป็นทีมไทยก็เลยต้องเสียสละใส่ชุดขาวลงแข่งขันในเกมแรกให้และก็ผู้จัดการทีมเนี่ยถูกจ้างมาเฉพาะกิจเพื่อดูแลเฉพาะช่วงที่มาแข่งที่ไทยก็คือเอาฟรีแลนซ์มาทำงานนั่นหมายความว่าการจัดการต่างๆไม่ได้ถูกตัดสินใจโดยนโยบายของทางสมาคมบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนัด2ที่บอกว่าเรียกนักเตะคนนั้นคนนี้ก็ไม่มาโดยเฉพาะตัวจากต่างแดนก็จะเห็นเลยนะครับว่าไต้หวันในวันนี้ไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องของการจัดการแข่งขันเลยถ้าเกิดใครติดตามถ่ายทอดสดหรือว่าเชียร์ติดขอบสนามก็จะเห็นว่าแฟนบอลเจ้าบ้านน้อยกว่าทีมเยือนอย่างไทยเราแล้วก็คุณภาพของการถ่ายทอดสดก็ไม่ดี กราฟิก scoreboard เนี่ยยังใช้ PowerPoint ในการเปลี่ยนอยู่เลยซึ่งจะว่าไปเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะครับในการใช้ PowerPoint แต่มันแปลกตรงที่ว่าคุณทำกันหน้างานแล้วก็ไอ้บนหน้าจอที่แฟนบอลเห็นเนี่ยเอาจริงคุณน่าจะมีวิธีการที่จะปิดไม่ให้เห็นกระบวนการแบบเรียวขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนโชว์ความไม่พร้อมให้คนอื่นได้เห็นตอนนี้ก็สุญญากาศอีกรอบนึงนะครับไม่มีโค้ชการไปเจอกับเติร์กเมนิสถานที่ต้องออกไปเยือนด้วยผมคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยเติร์กน่าจะมองถึงการเอาชนะอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาจะยิงกี่ลูกซึ่งเขาเห็นแล้วว่าไทยเนี่ยชนะ 6-1 เขาอาจจะมองเป้าหมายว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้ยิงเยอะกว่าเราซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นความเข้มข้นในการลุ้นเข้ารอบของกลุ่มนี้ก็จะมันขึ้นไปอีกส่วนทีมที่การันตีในรอบคัดเลือกของเอเชียนคัพแล้วก็เข้ารอบหลังจากผ่าน4เกมมีแล้วนะครับนั่นคือซีเรียที่เอาชนะเมียนมาแบบไปกลับใน2นัดรอบเดือนตุลาคมเหมือนที่เราแข่งขันกับทางไต้หวันส่วนกลุ่มอื่นๆก็คล้ายกับไทยครับอย่างกลุ่ม A ตอนนี้วัดกันระหว่างฟิลิปปินส์กับทาจิกิสถานกลุ่ม B ก็เป็นเลบานอนกับเยเมนกลุ่ม C เป็นฮ่องกงกับสิงคโปร์ที่น่าสนใจคืออินเดียตกรอบเป็นที่แน่นอนแล้วครับส่วนกลุ่ม F ตอนนี้ก็คือมาเลเซียกับเวียดนามพูดถึงมาเลเซียล่าสุดเมื่อวานครับ15ตุลาคมเป็นวันสุดท้ายที่พวกเขาสามารถยื่นอุทธรณ์ข้อหาที่ฟีฟ่าบอกว่าปลอมแปลงเอกสาร7นักบอลที่โอนสัญชาติซึ่งรักษาการนายกสมาคมยืนยันนะครับว่ามีการยื่นอุทธรณ์ไปยังฟีฟ่าแล้วก็ว่าจ้างกลุ่มทนายต่างประเทศที่เชี่ยวชาญเรื่องของกฎฟุตบอลในการสู้คดีและมีการอัปโหลดส่งเอกสารฉบับใหม่ให้ฟีฟ่าพิจารณาคือตอนนี้มันตอบไม่ได้เลยนะครับว่าสุดท้ายมาเลเซียจะโดนโทษหนักขนาดไหนหรือว่าอาจจะไม่โดนโทษเลยก็ได้แต่ที่แน่ๆที่ซวยเลยเนี่ยคือ7นักบอลเพราะว่าช่วงนี้ระหว่างรอคดีตัดสินหรือว่ารอคดีสิ้นสุดเนี่ยคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเป็นเวลาน้อย1ปีในการเล่นฟุตบอลซึ่งตอนนี้หลายคนก็สงสัยว่าทำไมมาเลเซียยังเป็นจ่าฝูงของกลุ่มเพราะว่าผลพิจารณามันยังไม่จบก็เลยยังไม่มีการประกาศว่าผลการแข่งขันที่เตะไปก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งเจอเนปาลและก็เวียดนามจะพิจารณายังไงตอนนี้ที่ชัดแล้วก็คือผลพิจารณาคดีจะออกมาในวันที่31มีนาคมปีหน้าอย่างแน่นอนเพื่อไม่ให้ส่งผลต่อรายการเอเชียนคัพรอบสุดท้ายถ้าเกิดมาเลเซียรอดพ้นโทษหากพวกเขาเก็บ4คะแนนจาก2เกมที่เหลือก็จะเข้ารอบตามปกติแล้วก็เวียดนามตกรอบแต่หากมีการโมฆะผลทั้งหมดก่อนหน้านั้นเวียดนามก็จะเป็นทีมที่เข้ารอบสุดท้ายของเอเชียนคัพแทนทันทีเท่านั้นเองพูดถึงเรื่องของทีมชาติกันแล้วครับต่อกันที่ไทยลีกก็จะกลับมาเตะกันต่อเนื่องวันเสาร์นี้นะครับทั้งหมด7คู่เนื่องจากว่า1คู่เนี่ยก็มีบุรีรัมย์เจอสุโขทัยเลื่อนไปเตะช่วงเดือนธันวาคมเนื่องจากว่าบุรีรัมย์เนี่ยมีโปรแกรมต้องไปเยือนเมลเบิร์นซิตี้ที่จากออสเตรเลียในศึก ACL Elite ที่จะแข่งในวันอังคารหน้าถ้าเกิดพวกเขาเตะกับค้างคาไฟตามโปรแกรมปกติในวันเสาร์นั่นหมายความว่าจะต้องบินคืนวันเสาร์เลยหรือว่าเช้าวันอาทิตย์เพื่อไปออสเตรเลียให้เร็วที่สุดแต่ว่าเส้นทางขนาดเป็นไฟตรงเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาเกือบ9ชั่วโมงนั่นหมายความว่ากว่าจะถึงกว่าจะปรับตัวดีไม่ดีไม่ได้ซ้อมที่ออสเตรเลียสักครั้งและต้องลงเตะเลยก็ถือว่าเสียเปรียบพอสมควรและยิ่งสถานการณ์ของ ACL Elite ตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์เพิ่งแพ้ FC โซ ก็คาดหวังต้องบุกไปเอา3คะแนนในเกมนี้กับเมลเบิร์นด้วยโดยฝั่งเจ้าบ้านจากออสซี่ที่ผ่านมาก็แพ้รวดทั้ง2เกมแบบที่ยิงใครไม่ได้เลยจึงเป็นโอกาสเหมาะมากที่บุรีรัมย์จะกลับมาในเกมนัดที่3ด้วยการเอาชนะจึงเป็นที่มาของการตกลงแล้วก็ขอเลื่อนโปรแกรมซึ่งสุโขทัยก็ยินยอมและก็ทำตามกฎใหม่ทุกอย่างนะครับเอาเรื่องเข้าคณะกรรมการและอนุมัติเรียบร้อยโดยการเข้ารอบน็อกเอาท์ถ้าเกิดดูตามสถิติเนี่ยแต้มต้องอยู่ที่ประมาณ 8-10 คะแนนฉะนั้นการชนะเมลเบิร์นซิตี้น่าจะช่วยให้5เกมที่เหลือของปราสาทสายฟ้ามันง่ายมากขึ้นรวมถึงโปรแกรมที่หลังจากจบเกมนี้บุรีรัมย์จะเล่นในบ้านอีก3นัดเลยนะครับและไปเยือนอีก2เกมขออีกแค่ 3-4 คะแนนก็จะการันตีการเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายของโซนตะวันออกแล้วในการซ้อมมาร์คแจ็คสันก็ลงมาแล้วนะครับทำหน้าที่หลังจากที่ถึงไทยและก็เปิดตัวกับสโมสร2นักเตะใหม่ทั้งคิงส์ลีย์ชิลเลอร์แล้วก็ยอเยเดสโปโตวิชก็เข้ามาแน่นอนในรายของคิงส์ลีย์เนี่ยมาก่อนปรับตัวไปแล้วส่วนทางเดสโปโตวิชก็ซ้อมมาแป๊บๆนี่หลายวันแล้วนะครับเกือบจะเข้าสู่1สัปดาห์แล้วเดี๋ยวดูว่าจะมาแทนใครใส่เบอร์อะไรในการลงทะเบียนที่ยังเติมเต็มนักบอลได้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ เราไปต่อที่ BG ปทุมนะครับที่น่าจับตามองแล้วก็หลายคนพยายามตามกันอยู่ว่าสุดท้ายจะมีเฮดโค้ชคนใหม่เข้ามาหรือเปล่าหลังจากที่มีข่าวลือเยอะมากๆนะครับว่าติดต่อคนนั้นคนนี้เอาจริงเนี่ยผมก็ได้ข่าวนะครับว่าเขามีการพูดคุยนัดกินข้าวกับโค้ชหลายคนเพียงแต่ว่าคงพูดไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าแต่ละคนที่คุยเนี่ยก็มีงานหรือมีต้นสังกัดกันหมดฉะนั้นถ้าเกิดเปิดเผยไปแล้วเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นจริงมันก็จะเสียกันทั้งสองฝ่ายเพราะจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่การพูดคุยที่ยังไม่ได้มีการลงรายละเอียดสัญญาแล้วก็เซ็นกันแบบเป็นจริงเป็นจังและตอนนี้เรื่องมันก็เงียบหายไปเนื่องจากบรรยากาศของทีมมันก็ถือว่ากลับมาอยู่ในร่องในรอยแม้ว่าโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์จะไปแล้วแต่ว่าการดันทางวลาดิเมียร์วูโยวิชหรือว่าวาโดขึ้นมาจากผู้ช่วยของโค้ชบอยมาทำหน้าที่แทนก็ดูแล้วทิศทางกับการตอบสนองของนักฟุตบอลก็ค่อนข้างดีซึ่งผมได้ข่าวว่าตอนนี้ทุกอย่างที่กำลังจะมองถึงโค้ชใหม่เหมือนพับแผนไปแล้วนะครับว่าเดือน2เดือนนี้คงไม่ต้องมาคุยกันเรื่องของการเปลี่ยนโค้ชโดยจะดันวาโดคุมทีมไปอย่างน้อยเนี่ยจนจบช่วงเลกแรกคือเดือนธันวาคมโดยมีเป้าหมายว่าจบเลกแรกเนี่ยต้องอยู่1ใน3ให้ได้ถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะได้โอกาสในการทำต่อรวมถึงรักษาเส้นทาง ACL2 ที่ต้องเข้ารอบต่อไปให้ได้หลังเจองานยากครับแพ้โปฮังสตีเลอร์คาบ้านและบุกไปแพ้แทมเบเนสโรเวอร์อีกส่วนที่ดูดีหน่อยก็คือช้อปปี้ครับซึ่งมี4คะแนนจาก2เกมโอกาสลุ้นเข้ารอบค่อนข้างจะเปิดกว้างฉันดูทรงแล้วเนี่ยบรรยากาศภายในทีมของ BG น่าจะนิ่งไปได้อีกสักพักหนึ่งเน้นย้ำนะครับว่านิ่งได้อีกสักพักหนึ่งตราบใดที่ผลงานยังไปได้ก็อาจจะยังไม่ได้แวะไปเกาเพราะว่ามันยังไม่ได้คันคราวนี้ก็ต้องกลับมาดูว่าหลังจากจบโปรแกรมของทีมชาติจนถึงช่วงก่อนจะเบรกอีกทีหนึ่งคือเดือนพฤศจิกายนเมื่อทำเต็มตัวของวาโดแล้วจะรักษามาตรฐานเลยว่ายกระดับทีม BG ปทุมได้ดีแค่ไหน ขยับไปดูเรื่องของอาทิคุณมีท้วมนะครับมันกลายเป็นข่าวตลาดซื้อขายนักเตะในระหว่างซีซั่นเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยยกเลิกสัญญากับทางเชียงรายก่อนจะจบเลกแรกดังนั้นหลายๆทีมก็พร้อมจะทำงานทันทีพยายามติดต่อพูดคุยและก็ยื่นข้อเสนอคือรายละเอียดเนี่ยเราอาจจะยังบอกอะไรมากไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกทีมไหนแต่ภาษีเนี่ยยังไงต้องเป็นทีมไทยลีก1ที่ดูดีกว่าทีมในลีกรองที่มี 2-3 สโมสรที่อยากจะคว้าตัวเขาเหมือนกันตอนนี้โจ้เองเนี่ยยังอยู่เชียงรายนะครับผมคิดว่าเขาคงใช้เวลาพักผ่อนอีกสักพักนึงแต่ว่าไม่ได้ปิดโอกาสของตัวเองในการย้ายทีมโดยผมคิดว่าทีมที่ต้องการกองกลางตัวรับรายนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะครับคืออุทัยธานีของมิลอสยอกซิกที่ขาดนักเตะไทยดีๆในตำแหน่งนี้ซึ่งผมคิดว่าเป็นการเสริมที่ดีแน่ถ้าเกิดคว้าตัวได้แต่ก็เหมือนจะมีคู่แข่งอย่างประจวบที่ดูทำท่าจะสนใจเช่นเดียวกันรวมถึงอีกหลายสโมสรนะครับเช่นชลบุรีก็ดูอยู่ห่างๆไหนจะทีมจากไทยลีก2ทั้งขอนแก่นยูไนเต็ดหรือแม้แต่สงขลา FC แต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็มีความคืบหน้าแตกต่างกันนะครับบางทีมยังไม่ได้คุยกับนักบอลแต่สโมสรเนี่ยอยากได้บางทีมติดต่อนักบอลไปแล้วแต่ก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะได้ตัวหรือเปล่าเอาเป็นว่าการย้ายครั้งนี้ของอาทิคุณมีท้วมก็อาจจะเป็นสัญญาในช่วงท้ายๆกับการเล่นในเวทีลีกสูงสุดผมคิดว่าเขาคงจะพยายามเน้นแหละครับเรื่องของการเดินทางการปรับตัวในการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่น่าจะเหมาะกับเรื่องของการเล่นฟุตบอลที่จะดูมีสมาธิมากยิ่งขึ้นที่สำคัญเรื่องของการการันตีโอกาสในการลงเล่นแม้ว่าจะไม่สามารถบอกได้ว่าได้ลงแน่ๆต้องแข่งขันในเรื่องของการซ้อมแต่ผมเชื่อว่าองค์ประกอบทีมและการแสดงความชัดเจนของโค้ชกับบอร์ดบริหารก็จะทำให้ตัวของโจ้อธิคุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นซึ่งถ้าเกิดให้ผมเชียร์ในทุกทีมนะครับผมมองว่าก็น่าไปอุทัยเพราะด้วยพื้นที่และโอกาสเนี่ยมีความเป็นไปได้มากที่สุดที่นักบอลอาจจะแฮปปี้และสโมสรเองก็จะได้นักเตะที่มีคุณภาพในจุดที่ตัวเองขาดหายไปด้วยไปท้ายที่พลังการนะครับเป็นข่าวที่โหน่าเห็นใจมากๆหลังจากได้ตัวโค้ชอย่างคัวกินโกเมสเข้ามาคุมทีมล่าสุดดันเจอข่าวร้ายนะครับเพราะว่าโอมสรุตนศรีผู้รักษาประตูที่ก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนที่ของกิติพงษ์ภูแถวเชือกแล้วก็มีชื่อในข่ายทีมชาติล่าสุดดันบาดเจ็บหนักครับข้อเท้าหลุดระหว่างการฝึกซ้อมทำให้น้องเนี่ยต้องปิดเทอมยาวในซีซั่นนี้ไปเลยพลังการเองก็เสริมประตูไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าในโควต้าในทีมมันก็มีอยู่อย่างกิติพงษ์ภูแถวเชือกที่เคยเป็นมือหนึ่งและก็เสียตำแหน่งให้กับโอมเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการกลับมาเพราะว่าอีกคนอย่างกฤษณะภูมิบดินทร์น้องเองเนี่ยยังไม่เคยมีประสบการณ์กับบอลอาชีพเลยหรือในด่านอีกรายหนึ่งก็คือณัฐสรร ปักการโนก็เคยมีประสบการณ์ในไทยลีก2กับบางกอกและเคยติดทีมชาติ U19 แต่ตรงๆด้วยชื่อชั้นเนี่ยยังไงก็เสี่ยงเว้นกิติพงศ์คนเดียวผมเลยคิดว่าก็คงจะเป็นโอกาสแก้มืออีกครั้งหนึ่งของต้นกิติพงศ์เพียงแต่ว่าแนวทางในการทำทีมของกุนซืออย่างโคกินรูปแบบจะเป็นยังไงผมเองก็อยากเห็นเหมือนกันเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ก็จะพยายามตั้งใจดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้พวกเราได้ฟังนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของพลังการกับการที่ผมเคยบอกว่าตัวนักบอลเนี่ยมันมีคุณภาพอยู่แล้วประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงเพราะเราก็เห็นชื่อชั้นของหลายๆคนที่ผ่านเวทีใหญ่มา อาจจะต้องการเพียงแค่โค้ชที่มีความเป็นเทรนเนอร์ซ้อมให้ถึงลงระบบให้ผู้เล่นไทยมีความฟิตมีความเข้าใจเพียงพอที่จะเล่นร่วมกับตัวต่างชาติและก็พยายามผสมปรับความเป็นทีมให้มากที่สุดไม่ได้พึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งทัพม้าเหล็กก็อาจจะกลับมากลมกล่อมและทำได้ตามเป้าหมายดีกว่าในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่น่าผิดหวังแล้วก็โดนกระแสโจมตีจากทีมอื่นทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากติดตามด้วย YouTube Facebook และก็ TikTok วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ